ไปซื้อแตงโมเนาะ จำไม่ได้ว่าลูกค้ากินนี่หรือกลับบ้านเนาะนี่เนาะ
กินที่นี่ กินที่นี่
เขาบอกกุ้งสดใช่ไหม
ใช่ครับ กุ้งสด
อันนี้ตำปากกลับบ้านเนาะ น้ำบ่ออกเด้อ เอาทิชชู่เช็ดเอา ลำบากมากเวลาน้ำไม่ออก
น้ำไม่ไหลเหรอ
เพราะว่าเราจะอะไรนะ เราจะล้างมือ เราชอบล้างมือ น้ำไม่ไหล
โอ้ คนกินเหล้าเยอะเนาะ ข้างหลังนู่น
เหล้าเยอะ นั่งชิวๆได้นะ ถึงเที่ยงเลยนะ นี่มาแล้วใช่ไหม ใส่จานใช่ไหม
ใช่
80 บาทค่ะ กุ้งหวานไหมแป๋ว กุ้งสดมากเลยนะวันนี้นะ กุ้งดี ตำกุ้งสดนะ กุ้งก็ได้สี่ตัว ห้าตัว หกตัวนะ แล้วแต่ไซส์ แล้วแต่วัน พริกโขลกยากมากเลยนะ แป๋วก็กินเผ็ดแท้เออ
เรากินเผ็ด
บ่ ปาด มันแสบท้องแล้วนะ มันใส่หลายอยู่ด้วยนั่น ขอบคุณ